อืม
ลูกสาว
เริ่มหนึ่งสองสามอ่ะวันนี้หนูมาโชว์เป็นไงบ้างคะ
มาเยอะมาก สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ก็วันนี้มาโชว์นะคะ ในงานที่เซ็นทรัลชิดลมค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็คนมาเยอะมากนะคะวันนี้ แตกตื่นกับกล้อง
แตกตื่นแตกตื่น
กล้องเยอะมาก <laughs> อืมโอเคค่ะ
ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยค่ะวันนี้ อ่ะถ้าพูดถึงความแฟชั่นของหนูเนาะ
ค่ะ
ถ้าแบบสาม item ที่หนูต้องต้องมีอะนะ must have
โอ้สาม item ที่หนูต้องมี เอ่อต้องมีตุ้มหูค่ะ ตุ้มหูไม่มีไม่ได้เลย หนูเป็นคนชอบใส่ตุ้มหูมาก แล้วก็แหวน
ไว้
ตุ้มหูแหวน แล้วก็สิ่งสุดท้ายคือความมั่นใจ
อ่า
โอ้ย
อ่าแล้ววันนี้เอาเพลงใหม่มาโชว์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพลงใหม่ก็ชื่อเพลงขอร้องอย่าใจร้าย ใช่โปรโมทไปแล้วค่ะ ก็เป็นเพลงช้าของหนูใช่
โตโตโตเป็นสาวขึ้นเนาะเพลงนี้เนาะ
ใช่เออหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หลายคนพูดว่าหนูดูโตขึ้นซึ่งแบบเออหนูก็เพิ่งยี่สิบเอ็ดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ดีแล้วดีแล้วอยากอยากดูโตขึ้นอีก step หนึ่งค่ะ
feedback เพลงดีไหมคะ
ดีค่ะก็จริงๆหนูปล่อยเพลงนี้มาคือหนูแค่แบบอยากให้คนได้เห็นเอ่อการร้องเพลงการพัฒนาในด้านการร้องเพลงของอลีมากขึ้นใช่ค่ะก็
อ่าแต่ว่ามีคนแชร์เยอะที่ที่หนูแชร์ใน ไอ จี Story อะเนาะ
อ๋อเออใช่หนูไม่ได้คิดว่าคนจะ
แล้ว ที่อะไรที่ทำให้เออแบบหลายๆคนเป็นห่วงนึกว่าหนูเจออะไร
โอ้ยหนูโอเคหนูโอเคค่ะคือตอนที่หนูคิดคอนเทนต์เนี้ยคือแค่คิดว่าแบบเออเพลงมันชื่อขอร้องอย่าใจร้ายแล้วแบบเพลงนี้คือตอนที่ที่มาของมันก็คือมีคนใจร้ายกับเรานั่นแหละหนูก็เลยเอาคำที่แบบรู้สึกว่าใจร้ายกับเรามาพูดแต่หนูไม่ได้คิดว่า จะมีใครแบบสนใจขนาดนั้นเออหนูโอเคมากค่ะไม่เป็นอะไรเลยชิลมาก
หรือคนเป็นห่วงนึกว่า แค่แค่แชร์ moment ตอนนั้น
ใช่เพราะเรื่องมันผ่านมานานมากแล้วค่ะในในแบบแต่ละสไลด์ที่เขียนไปอะไรเงี้ยจริงๆที่ที่อยากแชร์คืออยากให้คนรู้ว่าแบบ เออจริงๆทุกคนก็เคยอยู่ในจุดที่ ที่เคยโดนคนพูดคำใจร้ายใส่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรอยากเป็นกำลังใจให้กันมากกว่าใช่
ตอนนี้มีแต่คนใจดี
มีแต่คนใจดีใช่ค่ะดีแล้วใจดีกับหนู
อ่าล่าสุดเห็นได้ได้ brand am ของชาแนลเขาประกาศเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็เป็น Brand Ambassador ของ Chanel ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆหนูเองก็ทำงานกับ Chanel ค่อนข้างมาค่อนข้างนานแล้วค่ะแล้วก็ได้เป็น Brand Ambassador ก็จริงๆหนูก็รู้สึกว่าหนูก็เข้ากับแบรนด์มากๆในด้านการสสไตล์การแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสไตล์นี้มากๆค่ะ
สวยแพงอย่างนี้
Yeah
สวยแพงกี่บาทอะลูก
เฮ้ยได้ได้ได้
กี่บาท
<laughs> ประ <laughs> ได้แปลว่า <laughs> ประเมินค่าไม่ได้เออ
แพงมาก
อืม
ความความรู้สึกเราเป็นไงบ้างภูมิใจขนาดไหนที่แบบอ่ามันระดับโลก
เออมันแบบระดับโลก
โอ้ยก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆจริงๆต้องขอบคุณแบบทุกๆแบรนด์
อืม
ที่ให้เกียรติหนูไม่ว่าจะแบบว่าเป็น brand ambassador หรืออะไรก็ตามอะค่ะ เวลาหนูได้ทำงานกับแบรนด์ไหนหนูรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆที่หนูจะต้องเป็นตัวเองด้วยในการทำงาน แล้วก็หนูก็อยากจะ represent แบรนด์ให้ออกมาดีที่สุด ซึ่งหนูก็รู้สึกว่าทุกแบรนด์ที่หนูทำงานด้วยละกันเขาให้เกียรติหนูมากๆในการเป็นตัวเอง เวลาทุกคนเห็นหนูแบบถ่ายแบบหรืออะไรก็คือแอลลี่จะเป็นตัวเองมากๆแล้วก็ได้ express ตัวเองเต็มที่มากๆค่ะ
จริงๆจะต้องมีไปเมืองนอกอะไรอย่างงี้ไหมหรือยังเริ่ม
ใช่ค่ะก็น่าจะมีเรื่อยๆทุกคนได้ติดตามค่ะเดือน นี้ แล้วก็เดือนหน้า ใช่ค่ะ
Around the world
ใช่ around the world around the world <laughs> แต่น่าจะยังบอกไม่ได้
กับคุณพ่อคุณแม่ เขาชื่นชมเรายังไงบ้างคะงานที่เป็นระดับ global แล้ว
อ๋อ ก็จริงๆ พ่อแม่เขาก็จะ คือหนูรู้สึกว่าพ่อกับแม่หนูจะไม่ได้เป็นสายชม
เหรอ
ชมมากขนาดนั้นมั้งใช่ค่ะปกติแบบปกติสิ่งที่หนูคุยกับแม่ก็คือ ไม่ไม่ได้พูดอะไรกันมากมายเกี่ยวกับงานเลยค่ะ เราจะพูดไปเรื่อยเรื่องอื่นมากกว่า แต่ว่ากับพ่ออ่ะคือพ่อพ่อเขาดังมากช่วงนี้หนูก็จะ
พ่อดัง
อวยอวยพ่อมากกว่าพ่อเขาดังมากตอนนี้ละครที่เขาเล่นแบบ
เออ
เห็นเห็นเห็นหนูแซวพ่อว่าพ่อแบบมีละครเยอะกว่าหนูอีก
ดังมาก ใช่
เออ
เขาเล่นละครคิวเขาไม่ว่างนะคะทุกคนแบบหนูจะนัดพ่อไปกินข้าวหนูต้องขอคิวเขาล่วงหน้านะคะ
โอ้โหเหรอ
ใช่ใช่เพราะ
หมายศิลปินศิลปินระดับโลก
ใช่เพราะว่าเขาเขาแบบคิวเยอะถ้าเกิดว่าใครสนใจให้พ่อหนูเล่นละครติดต่อพ่อหนูได้
ได้ถาม
ติดต่อหนูได้เหมือนกัน
ได้ถามพ่อไหมคะว่าพ่อเอาคืนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นที่ดัง
อ๋อ
อ่า
ไม่ เออไม่รู้ว่าแต่ว่าเขาเขาแบบคิวคิวทองซึ่งหนูก็ดีใจกับเขามากๆเลยค่ะแล้วแบบคือป้าป๋าเป็นคนที่เวลาเขาได้บทอะไรเขาจะทุ่มเทมากๆแล้วเขาจะแบบ เขาเขาจะมีความแบบอายนิดนึงเวลาหนูดูผลงานของเขาแต่แต่เรื่องเนี้ยเขาบอกว่าแบบแอลลี่ไปดูด้วยนะแปลว่าเขาภูมิใจกับเรื่องนี้มาก
เออ อืม
เห็นค่ะเห็นขนมครกใช่ไหมคะอืมขนมครก
ในใน
แต่การจอง
ในแง่การแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อเป็นแบบไอดอลด้วยไหมแบบว่า
ก็จริงๆจริงๆในด้านการแสดงหนูรู้สึกว่า เขาก็เป็นไอดอลในการทำงานแล้วกันค่ะแต่ว่าในในด้านแบบเรื่อง skill ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพ่อก็จะคอย เหมือนเขาไม่ได้เขาไม่ได้กดดันว่าหนูจะต้องเป็นอะไรแต่เขาก็จะคอยบอกว่าแบบแอลลี่อย่าทำแบบนี้นะถ้าแบบถ้ามีชื่อเสียงห้ามทำแบบนี้ห้ามแบบเออ
ลืมตัว
ใช่ใช่ค่ะเขาก็อุ้ยขอโทษค่ะเขาก็จะบอกว่าห้ามแบบลืมตัวหรือห้ามพูดจาไม่ดีทำตัวไม่ดีแบบอย่าเหวี่ยงอย่าวีนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาสอนเขาสอนใช่
โอ้โห
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เลยได้เป็นลูกสาวแห่งชาติถึงทุกวันนี้เหรอ
ไม่ ก็จริงเหรอคะ
ลูกแห่งชาติเราหลอกให้เป็นเราวันนี้
โอ้ยขอบคุณค่ะก็
แต่แต่ยี่สิบเอ็ดแล้วน่าจะเป็นพี่สาวแห่งชาติ
พี่สาวแห่งชาติ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะหนูอยาก
อยากเป็นลูกสาวตลอดไป
ไม่เอาอ่ะอยาก
ยังเป็นลูกสาวไปตลอด
อยากอยากเด็กไปเรื่อยๆอะค่ะ
เอ อ
อยากอายุสิบขวบไปตลอดไป
พอพอเราโตขึ้นคุณพ่อเริ่มห่วงไหมคะอ่ะเรื่องนี้ต้องมา
ไม่ค่อยนะคะเออไม่ค่อยพ่อไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ค่ะไม่รู้ <laughs> เกิดการสะกิดกันเกิดขึ้นไม่คือพ่อพ่อแม่หนูเป็นคนที่ฟรีสไตล์มากเขาเขาก็แบบปล่อยอยากทำอะไรก็ทำแต่แค่แค่หนูรู้สึกว่าพ่อแม่หนูสอนให้รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเงี้ยค่ะเขาสอนให้หนูรู้ขอบเขตของอะไรที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยใช่พ่อแม่ก็ก็ปล่อยค่ะแล้วก็อะไรที่แบบ
อ่า
พอพอหนูโตขึ้นแล้วหนูสมมติหนูอยากจะแบบอ่าลองแบบเฮ้เฮ้ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่เขาบอกว่าต้องดูแลตัวเองให้เป็น
อ่า
ใช
อ่ะฝากฝากคน
่
อีกเรื่องหนึ่ง duo duo project
อ๋อใช่ค่ะ
อ่ายังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวในเดือนหน้านะคะ จะมีโปรเจกต์ใหม่
อืม
ยังไม่บอกว่ากับใครแต่ว่าเฮ้ยพี่อย่าสะดุ้งแรง
อุ้ย
มันมันดูแบบเหมือนพี่คาดหวังอะ <laughs> พอคาดหวังแล้วหนูกดดัน <laughs> ไม่ก็ก็เป็นเอ่อโปรเจกต์ที่ไม่ได้มีแอลลี่คนเดียวแล้วคือปกติหนูเป็นเอ่อโซโล่มาตลอดอะค่ะหนูก็รู้สึกว่าแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ ๆ บ้าง ก็จะมีโปรเจกต์ออกมาค่ะ ได้เห็นแอลลี่ในมุมใหม่
อืมที่ผ่านมามันเหงาเนาะ
มันเหงา มันเหงาค่ะพี่ทำงานคนเดียว
มุมใหม่
spoil หน่อยได้ไหมคนข้างๆที่จะมาอยู่กับเราแบบเอ้ยมันยังไงอ่ะ
spoil เฮ้ยทุกคนเคยเห็นคนนี้แล้ว
ใบเคยเห็นแล้ว
เคยเห็นคนนี้แล้วใช่หนูอยู่ด้วยบ่อย แล้วก็รู้สึกว่าเข้าขากันดี สมมติ ถ้าทุกคนไปดูคลิปเต้นของแอลลี่อะไรเงี้ย จะเห็นคนนี้บ่อย เพราะว่าเคมีเวลาแบบเต้นด้วยกันมันได้อะค่ะแล้วเวลา
อ่า
perform เป็นคนคล้ายๆกัน เป็นเพื่อนสนิท
ก็คือเออคือมาขึ้น
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่อากึ้งร้องเพลง
ไม่ขึ้นเลย
<laughs> ได้ค่ะก็เดี๋ยวฝากทุกคนรอติดตามด้วย เพลงก็เป็นแนวที่หนูรู้สึกว่าทุกคนน่าจะฟังได้ฟังง่ายค่ะ
เออ อ่า
อ่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ